นายนิติธรล้ำเหลือหรือทนายนกเขากล่าวว่าสำหรับการพิจารณาคดีของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ถ้านายทักษิณมาเชื่อว่าศาลซึ่งมีการรวบรวมหลักฐานพยานเสร็จสิ้นก็น่าจะเพียงพอที่จะมีคำวินิจฉัยออกมาในวันนั้นถ้าไม่มีประเด็นใหม่ๆจริงศาลน่าจะออกคำวินิจฉัยได้แต่ถ้าทักษิณไม่มาแล้วมีเหตุอันสมควรศาลจะพิจารณาตรงนั้นและอาจจะพิจารณาให้เลื่อนไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้ามาแล้วไม่มีประเด็นใหม่ๆจริงๆเชื่อว่าศาลจะออกคำวินิจฉัยได้ทั้งด้านคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่าความจริงที่ศาลมีคำสั่งให้นายทักษิณนำคำร้องของตนไปแก้ข้อกล่าวหาและจะมีการถามซ้ำด้วยวาจาในการแก้ข้อกล่าวหาเพราะท่านไม่ได้ฟังจากปากคำของทนายความหรือเอกสารเพียงเท่านั้นดังนั้นถ้านายทักษิณไม่มาเท่ากับว่าสละสิทธิ์ในการชี้แจงข้อเท็จจริงเพิ่มเติมและตรงนี้จะเป็นผลเสียต่อนายทักษิณดังนั้นจึงคิดว่านายทักษิณควรไปขณะที่นายสมชายแสวงการอดีตสมาชิกวุฒิสภากล่าวว่าเราจะมีการยื่นพยานหลักฐานเกี่ยวกับคดีชั้น สิบสี่ เพิ่มเติมในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ซึ่งจะเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และชัดเจนมากกว่าการส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจกระทำการอย่างไรเอกสารที่คณะกรรมาธิการเรียกไปซึ่งนำมาตรวจสอบรวมไปถึงมติแพทยสภาที่ออกมาก็ชัดเจนตรงกันว่าไม่พบอาการป่วยวิกฤตถ้าจะอ้างว่าเป็นการรักษาเฉพาะทางต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ดังนั้นหลักฐานที่จะยื่นต่อศาลเป็นการรักษาตลอดหนึ่งร้อยแปดสิบวันที่ยืนยันชัดเจนว่ามีการป่วยแต่ไม่ถึงขั้นวิกฤตถ้านายทักษิณไม่เดินทางไปศาลในวันที่ สิบสาม มิถุนายนสิ่งที่ศาลจะดำเนินการคือการออกหมายจับ
ค่ะ
ส่วนการปรากฏตัวที่ปปสนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ดูกำหนดการเหมือนเยือนอังกฤษ เหมือนเยือนโมนาโก นะครับก็ทำหนังสือเชิญ
อ๋อ
นะครับแต่ละหน่วยงานนะครับพอ จะเห็นเอกสารเพ่นพ่านในโซเชียลมีเดียแล้ว ก็ระยะเวลาเนี่ยนะครับจาก วันที่ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่สิบสามตั้งสิบหกวัน
ใช่ค่ะ
นะครับก็เวลาเหลือเฟืออยู่ เพราะฉะนั้นก็ควรจะแสดงความแข็งแรง
อืม
เพราะเนี่ยนะครับคนที่ผ่านสงครามปราบปรามยาเสพติดเนี่ย สองพันห้าร้อย ศพเนี่ยมันก็ ก็สร้างความเข้มแข็งได้ นะครับแต่ว่า แต่ว่านี่นะครับสถานการณ์อย่างไรก็ตามมันจะเป็นเวลาให้เห็นซึ่งความเข้มแข็งความแข็งแรงความสำเร็จความอะไรก็ตาม ก็คิดอ่านกันไปเถอะ แต่มุมมองเนี่ยนะครับ คือในทางการเมืองนั้นก็มันมีระยะเวลา การเดินเกมที่มันมันเสี่ยงมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว นะครับหลายเรื่องก็เป็นลาภที่ไม่ควรได้ ผิดหลักธรรมชาติผิดหลักกฎแห่งกรรมผิดหลักกฎหมาย ใดๆทั้งปวงกันมาตั้งแต่ต้น นะครับเพราะฉะนั้น นะครับวันพรุ่งนี้ผมก็เชื่อว่า นะครับ คุณทักษิณนะครับจะต้องไปเพราะกำหนดการนี้ มันเป็นกำหนดการที่มันโดดขึ้นมา มันเพราะว่าอยู่ดีๆเราก็มาได้ยิน
อืม
นะครับแล้วก็ปปส.ก็ โดยหน่วยงานกระทรวงยุติธรรมก็ทั้งหมดมันก็ มันดูทุกอย่างเนี่ยมันมันถูกวางพล็อตอะ
ก็ทางปปสอะพยายามชี้แจงว่าก็เหมือนเป็นทางรัฐมนตรียุติธรรมนั่นแหละค่ะ ที่ เหมือนเป็นฝ่ายเชื้อเชิญหรือแนะนำหรืออะไรแนวๆประมาณนี้
คือ ก็เพื่อความนะครับไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องราวในอนาคต แต่ว่าเนี่ยนะครับ ทั้งหมดมันคือศิลปะ นะครับในช่วงห่วงสุดท้าย เพราะว่าถ้า เหมือนเวลาเขา ทำสารคดี สมมุติว่ามีเวลา ในประเทศไทย นะครับสิบสามมิถุนายน นะครับสถานการณ์หนึ่ง สอง สาม สี่จะต้องมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เห็นไหมก็
อืม
ก็มีสิทธิ์ที่จะคิดอ่าน ทีนี้เนี่ยนะครับ เวลาที่เหลือเพียงแค่สองสัปดาห์เศษนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ต้องสร้างความเข้มแข็ง นะครับให้บรรดาคนในเผ่าทั้งหลายเนี่ย นะครับก็คือการแสดงสัญญานุภาพ แต่ระบบนะครับในทาง ข้อเท็จจริงนั้นในทางการเมืองนั้น ผมเชื่อว่าต่างคนก็พอที่จะคาด คะเนกันได้ ว่าปลายทางนั้นเป็นอย่างไร ส่วนวันที่สิบสามเนี่ยนะครับที่คุณอุ๊งอิ๊งจากจาก นะครับจากมั่นใจเต็มร้อย มาแบบห้าสิบห้าสิบ
ไม่แน่ใจแต่คิดว่าไม่ได้ติดอะไร
ซึ่งความจริงเดิมเนี่ย ไป
อ๋อ
นะครับเขาสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ นะครับยังไงก็ไป ทีนี้เนี่ยนะครับพอสัมภาษณ์อาการลังเลเนี่ย เราก็ต้องติดตามอาการความเป็นจริงนั้น ภาษากาย นะครับในการออกนอกประเทศของคุณทักษิณเดิม ของคุณยิ่งลักษณ์ นะครับจนกระทั่งกรณีนี้คือเราดูว่าการไปอังกฤษก็ผิดธรรมชาติอยู่แล้วของการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี
อ๋อ
เวลาเยือนไปต่างประเทศ นะครับมันต้องมีกองทัพนักข่าวและข้าราชการแต่ละกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้อง ต้องไปคณะใหญ่
เห็นว่าไม่ได้ไปอย่างเป็นทางการค่ะที่ไปอังกฤษอะค่ะ
นะครับก็ คืออย่างไรก็ตามเนี่ย
แต่อย่างเนี้ยที่ไปไปที่ไปมาเลเซียไหมคะ
อ่า
อ่าอันเนี้ยทางการอืม
คือ อย่างไรก็ตามเห็นไหมทุกเรื่องมันผิดปกติทั้งนั้นนะ เพราะนี่นะครับคือความเป็นจริงก็ลาราชการไปก็ไม่มีใครว่า นะครับเพราะติดเสาร์อาทิตย์ก็พ่วงไปอีกสักสองวัน นะครับหัวท้ายก็สามารถขยับได้อยู่แล้ว แต่ว่าพอการเดิน จนกระทั่งคนเกิดข้อสงสัย กับห้วงวันเวลา คดีของคุณยิ่งลักษณ์นะครับซึ่งในตอนแรกอาจจะนะครับฝ่ายกฎหมายอาจจะไม่ได้คิดอ่านว่า ปลายทางก็อยู่ที่ปากกาของคุณอุ๊งอิ๊งเอง ที่ต้องสั่งการใหม่
อืม
เวลายังเหลือเฟือ แต่ว่านี่นะครับพอการเยือนประเทศในลักษณะแบบนี้จะเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการก็ตาม เพราะนี่ครับอธิบายเป็นทางการไม่ได้อยู่แล้ว นะครับเพราะไม่ได้พบผู้นำ
ใช่
ของประเทศไม่ได้พบประมุขของรัฐนั้น
ค่ะ
นะครับจะไปโมนาโกก็เจรจาเรื่อง เอฟ วัน นะครับก็เห็นนะครับก็คุยกับ นักแข่งรถนะครับหรือเจอเจ้าชายอะไรที่นั่นก็
อา
ก็แบบที่ว่าที่ว่ากันเนี่ยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับภายใต้ภาวะประเทศเป็นอย่างนี้ ยังคิดจะแข่ง เอฟ วัน อยู่ นะครับเช่นเดียวกับทำบ่อนคาสิโนขณะที่คนเดือดร้อน
เขา
คนมีปัญหา
ก็ ก็มองว่าเอามากระตุ้นเศรษฐกิจได้ไหมคะ?
กระตุ้นตรงไหนกระตุ้นใคร
ก็คน คนมาดู เอฟ วันอาแล้วก็มีการขายของ
ปัญหาว่าเนี่ยครับ
ต่าง ๆ
ภายภายใต้ประเทศแบบนี้เนี่ย เขามาว่า นะครับเพราะว่าเราเป็นประเทศที่มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจอย่างรุนแรงแล้วนะ
ใช่ค่ะ
มันสาหัสสากรรจ์ เรียงกันตามลำดับที่พูดกันมาก็คือร้านอาหารเนี่ยข้อมูลที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ผู้ชำนาญการเรื่องร้านอาหารเนี่ย บอกว่าร้านทยอยปิดเป็นแสนร้าน
โอ้โฮ
นะครับ
มี
ซึ่งร้านอาหารนี่ไปก่อน
อ้อ
นะครับและนี่ไม่นับธุรกิจอย่างอื่นเนี่ย
ค่ะ
คือบ้านเมืองมันรอพังแล้ว
ก็เนี่ยล่าสุด ฟู้ดแลนด์ น่ะค่ะก็บอกว่า
อ่า
โอ้โฮ ปีเนี้ยหนักมาก ๆ หนักกว่าที่เคยเจอมา
นี่ไงฟู้ดแลนด์
อืม
ไม่ว่าเนี่ยครับยึดอำนาจเลือกตั้งรอดมาทุกที จนกระทั่งมาวันนี้ นะครับสิ่งที่รัฐบาลชุดนี้เหนือกว่าพลเอกประยุทธ์คือการสร้างความสงบกว่า ครับจนถึงขั้นสงัด วังเวงวิเวกวงเวงแล้วนะ
อืม
เพราะว่านี่นะครับ การได้มาซึ่งรัฐบาลเนี่ย ที่ไม่ตรงไปตรงมากับประชาชนตั้งแต่ต้นเนี่ย คือคุณจะไปทำอะไรก็ตามมันไม่ประสบความสำเร็จหรอก นะครับเพราะว่าเป็นรัฐบาลที่ไม่มีต้นทุน ทีนี้เนี่ยนะครับ เราเองพอเห็นแต่ละสถานการณ์เนี่ยนะครับ คือภาคประชาชนมันต้อง ต้องคิดอ่านละ
เข้มแข็ง
เพราะกระดานทางการเมืองข้างหน้าเนี่ย นะครับในแวดวง ก็เห็นอยู่แล้วว่าอย่างไร คุณทักษิณมีอันเป็นไปแน่นอน และถ้าคุณทักษิณมีอันเป็นไปเนี่ย นะครับอย่างไรคุณอุ๊งอิ๊งก็อยู่ไม่ได้อยู่แล้ว นะครับคนที่อ่านกระดานทางการเมืองก็คิดเป็นอื่นไม่ได้ ปัญหาว่าระหว่างทางเนี่ย จะหักกับภูมิใจไทยไหม
อา
นะครับภูมิใจไทยก็ คาสิโนสู้อีกฝั่งหนึ่งก็เอาสววัวสวสู้
อืม
นะครับโรมรันพันตู ว่าเนี่ยนะครับก่อนสิบสามมิถุนาเนี่ย นะครับข่าวก็ปล่อยกันมาเนี่ยจะเท็จจะจริงยังไงไม่ทราบว่าจะต้องจัดการภูมิใจไทยก่อน
อ๋อ
และก็ นะครับจะตั้งรัฐบาลแบบ แบบไม่ต้องการอนาคตอ่ะ ก็คือหมายความว่าถ้าวันที่สิบสามคุณทักษิณมีอันเป็นไปก็จะยุบสภาหลังจากนั้นไป
แต่ทั้งนี้
และก็รัฐบาลรักษาการก็ทำหน้าที่แต่เขาก็ต้องคิดเหมือนกันว่า ถ้ายังมีสนามการเลือกตั้งกันต่อนั้นนะ แล้วครั้งต่อไปเนี่ยจะจัดตั้งรัฐบาลกันยังไง
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือหลังผ่านงบแล้วถูกไหมคะที่จะถกกัน
ก็มันมีเวลานะครับเป็นวาระแรก นะครับหลายคนรอวาระสองวาระสามมันก็ต้องคิดว่า ผ่านไปก็ไม่ได้ใช้ นะครับกับห่วงระยะเวลาในชั้นกรรมาธิการซึ่งมีเวลาอยู่ไง
อืม
คือผ่านไปก็ไม่ได้ใช้
อืม
เพราะว่าพอคุณทักษิณไม่อยู่เนี่ย นะครับแรงเรื่องอื่นๆเนี่ยครับที่จอรอเนี่ย นะครับเรื่องของตัวเอง นะครับเรื่องของพรรค เพราะว่าเรื่องยุบพรรคเพื่อไทยมาก่อนพรรคภูมิใจไทย นะครับหลายเพลาแล้วเนี่ยเห็นไหม คือความไม่แน่นอนทางการเมืองนั้นเนี่ยนะครับก็จะบังเกิด เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเลือกหมาก เอาแบบสะใจ นะครับเพราะเนี่ยนะครับเพราะเขาก็ต้องคิดเหมือนกันยุบสภาเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ย การเป็นรัฐบาลอำนาจมันหายไปครึ่งหนึ่ง
อืม
แต่ว่าเนี่ยนะครับไอ้มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ย มันก็ค้ำคอ อย่างหายใจรดต้นคอ เพราะเนี่ยนะครับถ้าโดยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเนี่ย หาช่องลอด ได้ยากมาก เพราะว่ารัฐธรรมนูญบัญญัติ
ชัดเจน
ชัดเจนข้อเท็จจริง นะครับรายงานการบันทึกการประชุมคณะรัฐมนตรี
อืม
การประชุมสภาผู้แทนราษฎรกรรมาธิการ
ประชุมกรรมาธิการ
ครบถ้วน นะครับมีการหยิบยกเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
มาพูดด้วย
มาพูดด้วยแต่ว่าไอ้ความน่ากลัวก็คือว่าปปช.ก็เคยเคยเตือน
อืม
ธนาคารแห่งประเทศไทยก็เตือน เห็นไหมทีนี้ถ้าปปช.เนี่ยโดยพลันของปปช.นี่ก็เดือนกว่าเลยนะปปช.นี่ก็เริ่มตีกันเชียงลำบากนะครับเมื่อวันนี้คนไปทวงเข้าเนี่ยอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าเนี่ยนะครับ ว่า คงไม่นานถัดจากนี้ เรื่องก็จะต้องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเขาไม่ได้ให้ปปช.วินิจฉัยถูกผิดนะ
อืม
นะครับพอเห็นเขาเท่านั้นเอง
ก็ต้องส่ง
ส่งศาลรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญก็มีเวลาสิบห้าวันไอ้นั่นกวาดทั้งกระดาน
อืม
นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับภายใต้สถานการณ์แบบนี้เห็นไหมว่า มันไม่จำเป็นจะต้อง นะครับว่าวางแผนจะต้อง ผมกับทางพี่สนธิเขาเนี่ย จะต้องจับมือเพื่อที่จะโค่นล้มไอ้พวกนี้
อืม
นะครับยังไม่ทันจับมือไอ้พวกนี้ก็ล้มอยู่ดี แต่ว่าเรื่องที่น่าห่วงในอนาคตต่างหาก
เพราะ อา ค่ะ
ว่าประเทศไทยถัดจากนี้เนี่ย นะครับประชาชนที่เดือดร้อนเนี่ย ที่ไม่ได้รับความยุติธรรมและบ้านเมืองเป็นแบบนี้เนี่ย ควรจะได้รับการแก้ไขอย่างไร
อืม
จุดนี้ต่างหากที่มันเป็นจุดใหญ่
ค่ะ
นะครับ
เพราะว่าก็มีคำถามพอคุณจตุพรพูดถึงเรื่องของภาพที่กอดกันเนี่ยนะคะ
อืม
ว่า เอ๊ะ นี่มันคือสัญญาณที่จะนำไปสู่การชุมนุมไหม หรือนี่คือการกวักมือเรียกการรัฐประหารหรือเปล่าค่ะ
ไอ้พวกที่กวักมือเรียกรัฐประหารเนี่ย คือนักการเมืองที่ที่ช่อชน ไม่ซื่อตรงกับประชาชน ภาคประชาชนยี่สิบปีมาเนี่ย พี่สนธินะครับเขาก็อยู่ฝ่ายต่อต้าน ระบอบทักษิณ
ชัดเจน
ผมนี่อยู่ฝ่ายทักษิณ
ใช่
ฝ่ายปกป้องทักษิณ ทักษิณมีเรื่องกับใครผมก็ต้องไปรบกับคนนั้น
หัวหมูทะลวงฟัน
บางคนใหญ่กว่าคุณทักษิณซะอีกที่ไปรบ
โอ้
นะครับแล้วก็มีคดีตามยาวเป็นหางว่าว นะครับติดคุกห้าครั้งนะครับมีคดีคาในศาลชั้นต้นอยู่เจ็ดปี ปัจจุบันนี้เหลืออีกคดีอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็ตัดสิน ก็เรื่องคุณทักษิณทั้งนั้น เพราะเห็นว่าคุณทักษิณไม่ได้รับความ
เป็นธรรม
ยุติธรรมถูกยึดอำนาจ ถูกคณะยึดอำนาจ ตั้งเนี่ยครับคตสเอาเลือกปฏิปักษ์มาเล่นงานคุณทักษิณ และก็เจอตุลาการพิวัตร นี่ ก็เชื่ออย่างนั้นก็พูดกับพี่น้องประชาชนเกิดแดงกันทั้งแผ่นดิน แล้วก็บอกว่า คุณทักษิณได้รับการปฏิบัติแบบสองมาตรฐาน นะครับ ไม่นะครับอีกฝากหนึ่งก็เป็นดั่งอภิสิทธิ์ชน แต่พอคุณทักษิณเหยียบเข้าประเทศไทยนั้นเนี่ย มันกลายเป็นโอละพ่อหมด ทันทีที่คุณทักษิณเหยียบประเทศไทย ส่วนพรรคเพื่อไทยก็ตระบัดสัตย์ข้ามขั้ว นะครับไปจับมือกับพรรคที่ตัวเองประกาศ นะครับว่าจะไม่จับมือ ไม่ว่าไม่จับมือกับพวกทำรัฐประหาร รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ นะครับชุดแรกยังไม่มีประชาธิปัตย์ นะครับ แล้วก็ นะครับคนก็ ก็มึนแหละทีนี้ เพราะก่อนหน้านี้หาเสียงนี่นะครับโอ้โหกระทืบ นะครับคณะรัฐประหาร นะครับด่าสาดเสียเทเสีย นะครับด็อกเตอร์กวีผมเนี่ยนะครับที่เขียนกวีแดกดันเนี่ย ไม่น่าอายหน้าด้านทุเรศแก่ปางตาย นะครับ ยังอุตส่าห์เขียนก่อน นะครับไม่อับอายลองไปดูคลิปตัวตัวเองเก่าๆอ่ะ ที่ไปปราศัยเอาเลือกตั้งปีหกหกเนี่ยแหละ นะครับอุตส่าห์หน้าด้าน นะครับ ไม่อยากไปสาปแช่งด้วยเนี่ย ยังอุตส่าห์เขียนกลอนตะกวดคางคกไอ้ทุเรศเลย นะครับกระจอกงอกง่อยที่สุดแกจวนจะเข้าโลงอยู่แล้ว นะครับและยังยังคิดว่า นะครับ ยังเขียนประชดกลอนประชดแดกดันไอ้ตัวเองไปสัมภาษณ์นะครับ ไปปราศัยโอ้สาดเสียเทเสีย นะครับถุยตรงไหนได้ก็ถุยตรงนั้นนะ แต่ปรากฏว่า พอจะตั้งรัฐบาลตระบัดสัตย์ข้ามขั้วเงียบกริบ กระจอกงอกง่อยที่สุด นะครับ แต่ว่า พอเนี่ยนะครับ พอคุณทักษิณเองเนี่ย ไปสารภาพกับพระเจ้าแผ่นดินในการยื่นถวายฎีกา ว่ายอมรับว่ากระทำความผิดจริงเคารพในกระบวนการยุติธรรมบัดนี้ นะครับสำนึกแห่งการกระทำแล้วเนี่ยเอาอะไรอ่ะ
สำนึกผิด
ก็สู้กันมาตายกันเป็นร้อยเพราะเห็นว่าคุณทักษิณไม่รับความยุติธรรม อันเป็นผลพวงจากการถูกยึดอำนาจ มาจากคตสตุลาการพิวัตร มันจึงไม่เกี่ยวตุลาการพิวัตรไม่เกี่ยวกับคตสไม่เกี่ยวการยึดอำนาจโกงก็คือโกงไม่ว่าระบอบการปกครองใดก็ตาม แล้วพอเรื่องชั้นสิบสี่ ก็อภิสิทธิชนสองมาตรฐานเอง แล้วเอาอะไร แล้วประชาชนต้องมาทะเลาะกันต่อ คือเนี่ยนะครับในภาคประชาชนก็พอได้รัฐบาลปลายทางที่ผ่านมานั้น ทุกคนก็ไปไหนไม่เป็นอยู่แล้ว ปัญหาก็คือว่า คุณจะตั้งรัฐบาลไปจับมือกับคณะยึดอำนาจและคนที่คุณกล่าวหาทั้งหมดอะ แล้วพอแล้วจะให้ภาคประชาชนไปทะเลาะกันทำแมวอะไร นะครับ คือถ้าทะเลาะกันอย่างนั้นก็ต้องไปอยู่ที่ธัญบุรีแล้วมั้ง ก็คือคุณตระบัดสัตย์ข้ามขั้วเนี่ยนะครับไปจับมือกับคนที่คุณด่าทั้งหมด ตอนยึดอำนาจเนี่ยนะครับปีสี่เก้าก็เช่นเดียวกัน พอเลือกตั้งก็ไปตามบิ๊กบัง มาทำเรื่องการปรองดองให้
อืม
นะครับเดินทางไปพบกันที่ต่างประเทศก็รับรู้กันทั้งนั้นนะครับจะปฏิเสธกันนะผมก็อยู่นะครับก็อยู่พรรคนั้นอยู่ตอนนั้น มาคราวเนี่ยครับยี่สิบสองพฤษภาห้าเจ็ด ถ้าไม่มีการดีลหนึ่งร้อยห้าสิบสองสวเอามาจากไหน ถ้าไม่ใช่พลเอกประยุทธ์เขาจัดให้
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพรรคการเมืองที่พลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตก็มายกมือให้ ไหนอ่ะ และไอ้ร้อยวันที่จะจัดการคนสลายการชุมนุมเนี่ย นะครับสามารถฟ้องลงศาลฎีกาได้ หาเสียงคนเสื้อแดงตามคนเสื้อแดงกลับบ้าน นะก็ถูกหลอกซ้ำซากก่อนวันคุณทักษิณออกก็ไปถอนกฎหมายแต่บัตรนั้นยันบัตรเนี้ย ไหนอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในภาคประชาชนเนี่ย มันมันต้องไปทะเลาะกันต่อ
อืม
เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ทั้งพี่สนธิผมเองก็ยืนคนละข้างฟาดฟันเนี่ยนะครับไม่มีอะไร นะครับ ที่จะต้องไปอธิบายเป็นอื่นก็เต็มเหยียดกันทั้งคู่ นะครับก็มวยไฟเตอร์กันทั้งคู่ก็เต็มเหยียดกัน แต่พอคุณทักษิณมากลับมาสารภาพสิ้นกับพระเจ้าแผ่นดินตรงกับที่เขาเรียกร้องผมต่างหากที่เข้าใจผิด นะครับว่าคุณทักษิณไม่รับความยุติธรรมเอาไปสารภาพว่าว่าว่ากระทำความผิดจริงตามคำพิพากษา ก็คือทุจริตคอร์รัปชัน แล้วมันเหลืออะไร
อืม
เรามีเหตุผลอะไรจะต้องไปทะเลาะกันต่อ
อืม
นะครับบางคนทนทนไม่ได้ บอกแล้วมึงทนได้กับการจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้